เลขหนึ่ง
นี่คือหลักร้อย
เฮีย เฮียจับให้หน่อย สัญญากันแล้วว่าจะจับให้นี่ เอานี่นี่นี่เฮียแม่ รวยรวยมานี่ลูก โชค ปังมาจับให้มามีเลยลูก มาเร็ว
ใครว่าปังไม่หล่อดูสิหล่อจะตาย
จับหวยให้มามีหน่อยเอาอันไหน นี่นี่ลูกนี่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  อ่ะจับดูสิเอาอันไหนเอาอันไหนเฮียปังเอาอันไหน นี่นี่นี่อันนี้ ไอ้อ้วนเอาอันไหน
เอ๊ะ อุ๊ยข้ามเลย
เอามา มาเอาใหม่ นี่มาเอาใหม่เอาเร็วๆ
อีกตัวหนึ่งเอาเฉลยตัวนี้ก่อน เจ็ด
โอ้
หนึ่งเจ็ด
เอาอันไหนข้ามมาดู
อ้าว เนี่ย
อันไหนข้ามมา ปีมันเอาวันนี้แล้ว เอานี่นี่นี่ข้ามมา อันนี้ใช่ไหม ที่เหลือเก็บก่อน หนึ่งเจ็ดเก้าเลขดังก็ดี
ลองเสียงทายดูพรุ่งนี้ เฮียโชคให้หวยหนึ่งเจ็ดเก้างวดประจำวันที่สิบหกธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสามลองดูเด้อ เผื่อเข้า ตรงๆ